ดิ เอาหวัดดีจิ้งจกก่อน นู่นหวัดดีจิ้งจกนู่นจิ้งจกอยู่นู่นนี่ จิ้งจกอยู่นู่นเอาหวัดดีก่อน หวัดดีจิ้งจกก่อน เอาไม่จับมันเหรอ นู่นไงจิ้งจกอ่ะ นู่นไง เห็นปะเห็นจิ้งจกปะ นู่นไงนู่นไงนู่นไง นู่นไงจิ้งจกอยู่นู่นไงนู่นไง นู่นนู่นเห็นนะ เออเห็นยังเห็นยังเห็นยังนั่นน่ะ เห็นยัง อ่ะลงมาข้างล่างเลย นี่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  นี่ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นู่นไงนู่นไง นู่นในจิ้งจกอ่ะ จิ้งจกอยู่นู่นไง เห็นนะ เอาหวัดดีจิ้งจกดิ
ผู้ที่จะมาสืบสานมรดกบทเพลงทองคำนะครับผมและคว้าเงินรางวัลจากเครื่อง
เอาลงมาข้างล่างหวัดดีจิ้งจกอ่ะเอาหวัดดีหวัดดีจิ้งจกก่อน เอาหวัดดีจิ้งจกหวัดดีจิ้งจกก่อนหวัดดีจิ้งจก เจอจิ้งจกก็หวัดดีด้วย อ่ะนู่นนะดูจิ้งจกมันเดินแล้ว